สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารื้อหัวบอนสีนาคราชนะคะเพื่อนๆ พญานาคราชเนาะมันจะเป็นบอนกาบนะคะทุกคน อันนี้ไม่เคยรื้อเลยหัวนางน่าจะใหญ่แล้ว ที่พี่ปุ้ยรื้อก็คือว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วคือเราจะรื้อตั้งนานแล้วนะคะเพื่อนๆดินก็แน่นแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะรื้อบอนแล้วก็เอาหัวตากไว้ พี่ปุ้ยจะทำจำนวนนะคะทุกคน เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าใบน้องแดงสดสวยเนาะ นี่เป็นเพราะว่าเราเลี้ยงนอกตู้นะคะเพื่อนๆ โดนแดดร้อยฝนร้อยเลยอันนี้ บอนสีชนิดนี้เขาชอบแดดนะคะเพื่อนๆเขาชอบแดด แล้วเวลาเขาอยู่ในร่มเขาจะไม่ค่อยกัดสีแดงแป๊ดนะคะทุกคน ลองเอามาไว้แบบที่มีแดดรำไรอะไรแบบนี้ เขาจะมีสีสดแดงสวยนะคะเพื่อนๆ ลองดูนะคะ เดี๋ยวนี้เรามารื้อกันเลย น่าจะใหญ่มากนะคะทุกคนรากก็ยังเดินดีอยู่ โอ้ย โอ้ย ออกยากมากเลยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอทุบข้างๆก่อน เป็นดินที่ไม่ได้ผสมเลย เป็นดินแบบดินร่วนทั่วไปอะค่ะ เป็นดินลูกรัง นี่ เป็นดินลูกรังนะเพื่อนๆ รากก็เดินจนเกเหนียวหนึบหมดแล้วนะคะทุกคน ใหญ่มากเพื่อนๆ โอ้ หัวใหญ่มากเลยอะ เพราะบอนสีชนิดนี้เขาเลี้ยงง่ายมากอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ จะเลี้ยงง่ายมากๆเลย เนี่ยชอบมีมดมีอะไรมาไข่ เนี่ยค่ะ หัวเขาทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ นี่ ใหญ่ๆเลย นี่ก็เหมือนกัน กำลังออกเขี้ยวเต็มหมดเนี่ย อันนี้ด้วย หัวเน่า มีก็มีหัวเน่าบ้างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เอ่อ กระถางนี้เลี้ยงมาเป็นปีแล้วค่ะ ทุกคนก็ยังไม่เคยแบบ รื้อเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราต้องรื้อแล้วก็ ทำจำนวนนะคะ เพื่อนๆ เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ ปรุงดินให้ดีนะคะเพื่อนๆ ต้นบอนจะได้สวยนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะนี่ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆจุกๆเลย สวยๆเลย